ก่อนจะเริ่มสร้างบ้านเลยคิดว่าต้องสร้างกล่องก่อนแค่นั้นเลยง่ายๆ เพราะว่ากล่องแบบไม่มีของเก็บเลยตอนนี้ล่าสุดเอาห้องไหนไปห้องเก็บกล่องเดียตรงนี้ก็ได้คือมันมีเครื่องแยกอยู่อะเดี๋ยวเราวางกล่องไว้ข้างๆแล้วก็เครื่องแยกไว้ตรงนี้ set home ก็นอนไปตรงสักที่หนึ่งโอ้โหรู้สึกอยากเคลียร์ที่แล้วอะแต่เนี้ยอยากให้เป็นห้องโล่งๆเลยค่อยว่ากันตรงนี้นอนตรงนี้แล้วกันนะอันนี้เอา NPC ไว้กล่องนี้ให้หมดเลยล่าสุดคือ4กล่องเอาไม่อยู่แน่ๆของมันเยอะเวอร์4กล่องไม่พอเดี๋ยวต้องขยายเพิ่มต้องเป็นกล่อง diamond แต่ว่าตอนนี้เอาเป็นกล่องไม้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะขนาด8กล่องอ่ะเกือบไม่พออ่ะมันของมันเยอะเวอร์เนี่ยอันนี้กล่องที่8แล้ววันนี้เราต้องทำพวกเครื่องปั๊มพวกนี้ให้ได้อะแล้วก็ของพวกนี้ด้วยเป็นของแยกสำหรับกล่องเก็บของต่างๆมากมายเช็คเคลียร์นี่คือบ้านอู้ยเรียบร้อยเรียบร้อยมีของให้ฟรีๆเลยที่นี่คือบ้านพักของเราชั่วคราวเดี๋ยวพวกช้างแถวเนี้ยต้องไม่ให้มันทำลายบล็อกได้เนี่ย mark ไว้เลยประมาณนี้มาเราต้องขุดดินขุดทรายก่อนทรายแถวนี้มีปะนี่ทรายตรงนี้ก็มีแล้วขุดทรายตรงนี้ไปให้หมดเลยแล้วนั่นมันคืออะไรวะน้าเพิ่งเห็น oh my god ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์แน่นอนเร็วๆนี้ขอทำฟาร์ม villager ก่อนเราใช้ทรายเยอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเราโดน creeper ตีตายนะตอนนี้ภารกิจหลักๆเราก็คือการฟาร์มแร่ให้แบบ infinity ทั้งเหล็กทั้งทองทั้งเพชรทั้ง emerald แลกจาก NPC ให้หมดทุกอย่างต้อง infinity และเตาเผาเราอยู่ไหนนี่ไงไม่มีพลาดอะเราขุดมาเยอะมากๆโล่งขึ้นเยอะข้างบนนี่อาจจะเป็นห้อง enchant ก็ได้นะตอนนี้เคลียร์ห้องโล่งไปที่เรียบร้อยที่เหลือนั่งจัดบ้านแบบยาวๆแต่กล่องก็ไม่พอแล้วล่าสุด8กล่องก็ไม่พอต้องเพิ่มน้ำลาวาขาดน้ำขาดลาวาและขาด redstone น่ะเราต้องการเยอะมากอะถังลาวาถังน้ำด้วย20แบ่งกันคนละ10ง่ายดีน้ำอะไม่ยากหรอกแต่ลาวาดิอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ยมันมีบนพื้นไหมขี้เกียจลงถ้ำอ่ะโอ้ไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้เองโอเค มาลักพาตัว NPC พวกแกไม่รอดแน่ย้ายบ้านกันเถอะแถวนี้อย่าบอกนะว่าบ้านมันทำเป็นแบบจาก bone ทั้งนั้นเลยนี่หว่าโอ้โหบ้านคือแบบที่ปั๊มกระดูกแท้ๆเลยเอาสักชุดหนึ่งก็พอมานี่นี่แน่โดนโดนโดนถังแกงโดน10ถัง ขอรับไปเลยละกันเรียบร้อยเวลากลับบ้านแล้วฉันจะฆ่าแกว่ะหน้าตาแกก็น่าฆ่าเหลือเกินโหเลือด80เลยเหรอ ขอเก็บของหน่อยทุกอย่างจะจบแล้วเนี่ยบ้านเราอยู่แค่นี้เองฉันอยากฆ่าแกว่ะไอ้ โอ้โหเลือด80มันหลอกล่อ มันล่อเพื่อนมาทำไมมันตีแรงจังอะทีเดียวตายเหรอขอญาตขอญาตขอของก่อนขอของก่อนทุกอย่างจบโอเควิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่สู้แล้วโดนตีทีเดียวตายขี้โกงเกินไปแล้วไม่ยุ่งไม่ยุ่งโอเคแล้วทำอะไรต่อนะเอาทำฟาร์มก่อนดีกว่า iron farm ต้องใช้หินโอเคพระเจ้าเราไปขุดหินอีกแล้วเนี่ยซึ่งเมื่อกี้ในหัวมันคิดในแว็บหนึ่งก็คือจะขุดบ้านตัวเองอะอย่ามายุ่งนะเอาแค่ขุดหินพอแล้วเราก็จะไปแล้ว พระเจ้า อยากสู้นักใช่ไหมอึชตายซะไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่มันไม่เห็นแล้วว่ะเจ๋งแปลกๆแล้ว <laughs> ตอนแรกมันไม่เห็นเรามันถูกไฟไหม้แล้วคือมันคึกเลยอะตัวใครตัวมันทำงานของตัวเองมันไปไหนล่ะโอ้โหโดนทีเนี้ยบอกเลยแก้แค้นอึชโอ้โหตีแรงมากอึชเรียบร้อย ไม่เห็น drop ของอะไรดีๆเลยแล้วต้องการหินเยอะแค่ไหนอะที่จริงมันแค่ 2-3 ก้อนก็พอแล้วป่ะต่อไป เอาทำนี่ก่อนดีกว่า iron farm หน้าฟาร์มกำลังดีที่สุดแล้วเอา NPC ที่เป็นร่างธรรมดา1 2 3 4แล้วก็ NPC ยัดใช่ป่ะชึบที่เหลือก็รอโอ้โหแล้วเสียงมันต้องดังอยู่ในบ้านอย่างนี้ตลอดแน่เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแน่ๆต้องปิดเสียงแล้วถ้าเราปิดเสียงบล็อกนี่คือเสียงทุบบล็อกคือไม่ได้ยินเลยนะแล้วไม่ควรตั้งในบ้านอะที่เรารู้เลยโรงงานนรกของแท้เลยวางพวกฟาร์มไว้ตรงนี้แหละชั่วคราวชั่วคราวเยี่ยมประมาณนี้ต่อไปฟาร์มอะไรอะต่อไปพวกฟาร์มพวกนี้ดีกว่าพวกพืชผักต้องการน้ำดินน้ำดินกระจกข้าวมันฝรั่งแครอทหลักๆ3อันนี้ villager ต้องเป็น villager ธรรมดาหรือว่า villager ชาวไร่เอาไปชาวนาดีกว่าชัวร์สุดก็มี3ฟาร์มหลักแค่นั้นใช่ปะล่ะ2 4 6เอา6อันจะว่าไปเรามีมันฝรั่งไหมมีดิเราเคยเก็บมาอยู่นี่ไงและอย่างหนึ่งก็คือแครอทแครอทอยู่ไหนนี่อยู่นี่1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 shader นี่ใช้เยอะมากอันนี้ตัวนี้มีน้อยเฮ้ย weapon smite หรอเฮ้ยตัว weapon smite เราไม่เคยมีเลยนี่หว่า fisherman เช็ค grabber อะไรสักอย่างนี่แกอ๋อไอ้นี่ตัวทำแผนที่นี่คือที่มีต่างๆมากมายแต่ว่าไอ้ข้างล่างนี้คือตัวที่เป็นเศษที่มีไม่ครบ shader 25 อันเราไปขุดถ้ำก่อนดีกว่าง่ายดีที่สุดภารกิจเรามันง่ายมาก redstone เป็นหลักมีแร่อะไรให้รู้ไหมโอ้มีบี้แล้วที่รู้อะถ้ำก็ใหญ่ดีนะอู้ my god เหมือนเจอของดีเข้าแล้วอะแน่นอนเลยนี่ไงเจอของดีเฉยเลย spawn เปิดกล่องไม่ได้ด้วยมันต้องทุบ <laughs> มันดักทางนี้เลยเหรอ อันนั้นกรงแดงใช่ไหมถ้ากรงแดงนั้นก็หมายความว่ามันจะระเบิดระเบิดแล้ววะโหดไหมตัวโหดไหมโอ้ my god ต้องใจเย็นสู้แบบใจเย็นๆมากๆเคลียร์ทีละตัว เคลียร์เคลียร์ เหลือแต่พวกนี้แหละบู๊เลย ตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตัว ตายสองเช็คมันก็ drop ของดีอยู่นะไปกูทำต่อเถอะอย่ามายุ่งกับพวกนี้เลยข้างหน้าในแบบนั้นมันคุ้นๆอีกแล้วนะอย่าบอกนะเลเวลอะต้นเกมนี้สำคัญมากถ้าเป็นจริงแล้วก็เราพัฒนาอีกขั้นหนึ่งเลยใช่แน่ๆมันคือถ้ำ Warden เรามีที่ฟาร์มเวลแล้ววะสบายสบายแล้วเดี๋ยวเราขุดหา diamond ก่อนทำโต๊ะ enchant แล้วก็ boost level เลยมาเลยซอมบี้คุงว้าวถ้ำ Warden จริงด้วยไหนซอมบี้คุงอุ้ยอันนี้ข้างๆนี่คืออะไรอะแปลกบล็อกแปลกๆโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สู้ไม่ได้ไม่มีทางสู้ได้ลงไปก็คือตายลองดูไหมลองดู ปิดบล็อกจบจบจบไม่สู้กันปิดบล็อกเลยปิดบล็อกเลยโอเคไม่สู้ไม่เห็นกันเราไม่ยุ่งด้วยกันเฮ้ยแต่เราตีฟรีได้ป่าวะเริ่มสงสัยอีกแล้วไง เริ่มสงสัยอีกแล้วได้ตีฟรีได้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าชูได้อยู่ชูได้ชูได้ได้ของอะไรดีไหมดี นี่ไงสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรปักไฟปักไฟ ปักไฟเป็นสถานที่เกิดกับมันแท้ๆเลยโว้เก็บหมดไม่รู้เก็บหมดหาลาวาหน้าที่เราหาลาวาได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงอะไรข้างล่างนี่แหละข้างใต้นี่แหละใต้เท้าเลยนี่แหละมานั่งขุดเละนั่งขุด obsidian ยาวๆแต่จะว่าไปแล้วนะสัมผัสได้แปลกๆว่าเหมือนเราจะเคยเก็บ obsidian มาจากหมู่บ้านหรือจาก dungeon นะแล้วเราลืมได้ยังไงนี่ไง obsidian นึกในใจเลี้ยวแล้วเราก็ลืมได้ยังไงเนาะมี obsidian แค่เนี้ยพอแค่โต๊ะ enchant ไม่พอทำประตูนรกแต่ก็ทำโต๊ะ enchant ก่อนแล้วกันเนาะวางอย่างนี้ diamond ประกบข้างแล้วก็สมุดบนเยี่ยมได้ละ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณนี้ได้แล้วนี่คือได้แล้วน่าจะเวล30ชิง30จริงด้วยแต่ว่ามันมีสมุด enchant ในแบบหลายๆแบบมากๆ mod นี้แต่เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราขุด warden ให้ได้เวล30แล้วค่อย enchant ง่ายสุดละขุด warden นี่ต้องใช้ที่พรวนดินแบบเยอะมากๆอ่ะแต่เรามีเหล็กเหลือเฟือปะเพราะฉะนั้นไม่ยากปฏิบัติการ loot เวลมันเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห my god จะมากวนได้ไหมอ่ะแค่ต้องการจะ loot เวลเองอ่ะ เช็คยาวๆอย่ามายุ่งกันนี่ไงเจอ diamond พอดีเลยเก็บไว้เก็บไว้ diamond เนี่ยเก็บไว้เผื่อได้ fortune enchant ค่อยมาขุด <gasps> ไม่ก่อนไม่ก่อนอย่าเพิ่งเกิดโอ้ บอกนะว่าอย่าเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งเกิดเผลอพลาดเผลอพลาดไม่เกิดนะไม่เกิดเนาะแล้วซุ่มแล้วจะซุ่มแล้วไม่เกิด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 เกือบไป เกือบไปเกือบไป <gasps> เอาชูไม่โชแปลกแปลกตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรตีเราตายปะ แวมไพร์ตีเราตายไหมไม่รู้แต่ที่รู้ทีเดียวเกือบน่องไปไหนล่ะ ทางซ้ายทางซ้ายใน map บอกเฮ้ยมันกลัวแสงปะกลัวไหมกลัวไหมไม่กลัวไงล่ะ โอ้ไปก็ โอ้ไปโอ้โหน่ากลัวหวาดเสียวมาก โอ้ยอยู่ดีก็หวาดระแวงนี่เรากลัว mod แบบแฟนตาซีแล้วเนี่ยมันแค่งองแงงตัวหนึ่งเฮ้ยมันไม่ drop ของอะไรเลยเหรอไม่ drop จริงว่ะต้องคอยดู map ไว้อะเผื่อมีตัวอะไรเกิดลืมดูเมื่อกี้เนี่ยเกือบ donkey โอ้โอ โอ้โอเอ้ยพอได้ไหมอะ มันหนีไปแล้วว่ะและนั่นคือ อะไรไม่รู้แหละคืออะไรไม่รู้แต่ที่รู้แปลกๆแล้วแปลกมากๆมันเหมือน creeper ที่คอยจ้องจะระเบิด อย่าให้มันระเบิดเด็ดขาดเวล25ว่ะขอ30ด่วนๆเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็30ละเมื่อทำ warden มันจะมีแค่ warden ใน mod เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเพิ่มขึ้นมาด้วยอะ30แล้วไปเลยพอ ไปแล้ว enchant lapis อยู่ไหน fortune เจ๋งนี่มันที่ขุดต้นเกมที่แบบดวงดีมากๆตอนนี้ถือว่าต้นเกมถือว่าออกมาดีแล้วที่ enchant มันอัปเกรดได้เนาะไว้ค่อยอนาคตละกันเหมือนมาพักผ่อนเลยอะรอบเนี้ยนั่งฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เดี๋ยวทำพวกนี้เสร็จก็สู้ยาวๆแล้วเพราะว่าเราตั้งตัวได้แล้วตอนนี้กำลังตั้งตัวอยู่โอเคโอ้ย my god มาตกลาวาโอเคน้ำมันไม่ไหลเกือบ donkey แล้วทำประตูนรกแล้วไปนรกดีกว่า แต่ว่าเราเวล27อ่ะควรขุดต่อไหมเราควรขุดพวกนี้ต่อให้อุปกรณ์ enchant เราครบเซตก่อนอ่ะแต่ก่อนหน้านั้น ขอทำ trader ให้ครบก่อน25เปเลยนี่หว่าจะว่าไปพืชผักเราก็ลืม พืชผักไป ลืมเอา farmer มาโอ้ my god ลืมยัด farmer พืชผักโถเอ้ยไอ้ข้างล่างใส่หมวกแล้วข้างบนใส่หมวกกันยกเว้นตัวกลางแต่ว่าค่อยว่ากันนะเราทำ trader ให้เสร็จก่อนนะ trader เยอะมากอ่ะ1 2 3 4 5 6เอา farmer มา3ตัวไป ไปไปนี่คือ trader เยี่ยม farmer 3ตัว farmer มีมากกว่านี้ก็ได้นะมันค่อนข้างมีหลายประเภทมากเลยต่อมาเป็น fisher fisher มีประมาณนี้อู้นี่ไงใยต่อมาพวกเครื่องมืออันนี้มีแค่2ตัวนะเอา2ตัวนี้ไว้บน butler อาหารว่านี่แลกอาหารเยอะแยะไปหมดว้าวอันนี้ตัวเดียเนี่ยแลกได้หมดเลยอันนี้ได้อะไร bard potion โอ้โห โอ้โห mending ได้แล้วนี่ไง mending พวกนี้ยังหาจุดยืนให้มันไม่ได้ในตอนนี้บ้านเรายังแค่อยู่ค่อยว่ากันในอนาคตแล้วกันนะแต่เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอละหลักๆเราต้องมีอุปกรณ์ enchant ทั้งหมดนี่ขุด warden ต่อแบบยาวๆ lapis ต้องมาเหมือนกันนั่งขุดนั่ง enchant ยาวๆตอนเนี้ย เราต้องการไอ้เนี่ยกล่องเก็บของอันเนี้ยเอานี่ก่อนเลย Ender Pearl มีเช็คอันนี้ก็เช็คเฮ้ยเราก็มีหมดแล้วนี่หว่าควอตนี่ไงควอตไปนรกขุดควอตดีกว่าเราเกิดที่นี่เกิดได้ไม่ดีเลยเดี๋ยววาง waystone warp ที่อื่นเอาก็ได้เกิดป่านี้ไม่ชอบเลยอ่ะอุ้ย glowstone อุ้ยบานเลยโอเคเกิดป่านี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ตอนแรกไม่ดีตอนนี้ดีแล้วแต่เยอะมากๆไม่รู้เยอะขนาดไหนอ่ะแต่ก็เตรียมไว้ก่อนแร่นี้ทำอะไรได้อ่ะสวยงามแค่นั้นแน่ๆเลยดูจาก sense ละซึ่งดาบ damage บวก18ทำเลยทำดาบนี้เลยแล้วก็ enchant ถึงเวลาแล้วป่ะ วัด โอ้โห มันหาย อ่ะขุดแล้วเก็บขุดแล้วเก็บมันจะได้ไม่ระเบิดหายไป โอ้โหระเบิดไม่พักเลย มันระเบิดแล้วระเบิดเล่าน่ะ พอแล้วล่ะเริ่มเข้า dungeon นี้ดีกว่ามันคืออะไรอ่ะอุ้ยเฮ้ยของคุ้นคุ้นเหมือนใช้แลกอะไรสักอย่างเก็บไว้ achievement ขึ้นเลยโอ้เฮ้ย ghast โอเคขอบพระคุณที่ได้ไม่ต้องฆ่า ghast ตอนนี้คือทำดาบได้แล้วไม่ต้องฆ่า ghast แล้ว ghast ใช้ไม่เยอะหรอก โอ้โอ เกิดตรงไหนจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกิดข้างล่างเหรอหรือข้างบนต่อไปอะไรที่เราขาดควอตแถวนี้มันมีควอตไหมเราควรขุดเองไหมเฮ้ยแต่วายสูงมากเลยนะเนี่ยแล้วนรกมันมีแค่นี้เหรอโอ้โห dungeon ทางซ้ายหาควอตก่อนหาควอตก่อนเราทำดาบอ่ะโหแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะ โอ้ย มีตั้งหลายกองเนี่ย โอเค เกือบ1ชุดอะน่าจะพอ อันนี้นี่กล่องแยกของ Inventory โอเคของครบแล้ว มา รวม ปุ๊บ เชะ แล้วก็อันนี้ โชะเชะ เรียบร้อย เสร็จ นี่ โชะเรียบร้อย ประมาณนี้ ที่เหลือก็คือของ crafting ซึ่งเราอยากได้เป็นระบบ crafting เพชรไม่พอ งั้นก็ทำได้แค่อันนี้ โอเคครับได้แล้ว นี่ เรียบร้อย แล้วก็แปะไปเลย โต๊ะ แค่นี้เรากดคลิกขวา ปึ้ง มันก็มีของอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ที่เหลือก็คืออัปเกรดขั้นเป็นของ crafting ซึ่งของ crafting อัปเกรดก็คือใช้เพชร4นั่นแหละคือปัญหาตอนนี้ของเรา ไป ลองขุดแร่ไปหนึ่งก็ได้ drop เยอะสุดจะอยู่ที่ y ที่ลบ63 ซึ่ง 63 มันลงไม่ได้ มันลงได้แค่เนี้ย y 58 คุ้มสุดไป ยาวๆ 58จนกว่าจะเจอ diamond อ่ะ มันจะไม่มีเพชรจริงๆเหรอ เราขุดทะลุมายาวมาก ไม่มีเพชร ไม่แต่แอร์เดียว ขุดมายาวมาก ไม่เจอเพชรเลยนี่ทอดหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลย ยังไม่เจอเลย ข้างๆนี้ skeleton แล้ว จะขุดเจอมันอยู่แล้วนะ แล้วขุดแบบดูดิ ไม่เจอเพชรเลยนี่ เพชรไม่มีเลย ขุดไปประมาณ 20% ของที่ขุดอะไม่เจอเพชร ขอแค่4เมตรอะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ 4 เมตรเองอะขุดใกล้ลาวาแล้วล่าสุดอะมันต้องมีอะที่ใกล้ลาวาเนี่ย โอ้โห ไปก็ได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว diamond อยู่ไหนระยะ Y ยิ่งต่ำประมาณเนี้ย คือมันเกิดเยอะ แต่ไหน diamond นะขุดตั้งแต่นี่อ่ะเนี่ยเยอะมากอ่ะ ขุดสักเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วอ่ะ มันยังไม่มาเลยก้อนกรวดดักหน้าอีกเจริญ นี่ไง ขอบคุณก้อนกรวด พระเจ้า ไปแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว นานเกินแล้ว ขอเยอะๆเลย เอามาให้หมด เอามาให้หมด มีอีกไหม กี่เม็ดอ่ะ10 เม็ด เยี่ยม กลับบ้าน ไม่อยู่แล้ว เราต้อง craft อะไรบ้างนะ diamond 4เช็ค กล่อง craft โอเค ต้องการกล่อง craft ว่ะ กล่อง craft นี่ไง แล้ว craft เลย เยี่ยม แล้วก็แปะโป๊ะ แค่นี้สบายแล้ว แล้วก็เอามา craft ตรงนี้เลย ถ้าเรามีของตามเนี้ย เราแค่กดโต๊ะ เป๊ะ เป้ง ลงมา จบเลย สบาย ของอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมด อยากได้อะไรพิมพ์หาเลย เรียงอยู่ในนี้ทั้งหมด แต่ว่าเราต้องคัดแยกให้มันดีกว่านะ อย่างนี้แคบเกินไป ต้องทำระบบเพิ่มอีก ต่างๆมากมายเลย เดี๋ยวต้องขยายระบบนู่นนี่นั่นอีก เยอะมากๆเลย บ้านก็ยังไม่ได้สร้าง นู่นก็ยังไม่ได้ทำ นี่ก็ยังไม่ได้ทำ เรือนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์ อาณาจักรก็ยังไม่ได้เริ่มสร้าง แค่มีบ้านเล็กๆ1อัน แล้วก็เรืออีก2อัน แล้วก็เหล็กที่แบบน่าจะเหลือเฟือแล้วล่ะ แน่ๆ เพราะฉะนั้นรู้แล้วทำอะไรต่อ เราขาดอะไร เราจะทำกล่องทองทั้งหมด อัปเกรดถึงขั้นกล่องทอง วิธีหาทองง่ายๆ ทองแรกได้จากอันเนี้ย ซึ่งเราต้องหาอันเนี้ยเป็นโต๊ะ ไม่ใช่โต๊ะดิ เขาเรียกว่าที่เปลี่ยนอาชีพ วิธีค้าก็ง่ายๆเลย แค่ไปหาฟ็อก จะว่าไปแล้ว เราไปเลยก็ได้นะ ประตูนั้นอะไป เดินทางกันดีกว่า ประตูที่ว่านั้นเราจะสร้างไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะ เท่ดีเนี่ย เออแฮะ โมเดลนิดเดียวกลายเป็นประตูไปแล้วอะล่าสุด แล้วก็จุดไฟใช่ไหม เป้ง นี่เรียบร้อย ที่นี่แหละ ประตูที่เราจะปั๊มทอง